เชื่อกูมึงถ่ายคลิปผัว ฮา
โซเชียลแคม
โซเชียลค
<laughs> ไอ้เหี้ย
ไม่มีอะไรหรอก
ไม่มีไรหรอก
แค่บอกรักผัว
โคตรฮา
อาม
อะไรสอง
มึงถือกีตาร์อยู่ในป่าเหรอวะ
อะไรวะ
อะไรวะ
มึงโซโล่ป่า
ไอ้เหี้ยกูถอนหมด
อามมึงขำก็ขำ
กูไม่ขำกูไม่รู้กูจะขำยังไง
มึงขำก็ขำเอาไม่มีอะไรหรอก
เหี้ย ป่ากูไปไหนวะเนี่ย
ป่าละเมาะได้ไหม
จบเลย
สัตว์เดจาวู
ตายสอง ไม่ตายด้วย เย่
แล้วเขาก็เก็บคิวไม่ได้เลยฮะสำหรับมิสเตอร์บลัดฮาว
มิสเตอร์โบเลอร์ครับโบเลอร์
อะไรของมึง
มึงเปลี่ยนชื่อเป็นโบเลอร์ชื่อกูเท่กว่าไอ้เหี้ยคายโรเบิร์ตไง
มึงอะไร
<laughs>
พอเรากูหกก่อนแป๊บนึงกูจะหกแล้ว
เฮ้ยทำไมไม่ต้องเปิดเพื่อน
Double kill man ฮ่าฮ่า
สวยงาม
ฮ่าฮ่า
เย้
ไม่รอดว่ะนาย ปล่อยอาร์มไปมั้งช่วยแม่ง คิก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 
เมื่อกี้โดนไปเขาให้คอนเดมเขาให้
คอนอะไรนะ
คอนดอม
น้ำมันถุงยางเฮ้ย
เฮียเข้าเร็ว
<laughs> ต้นมึงเล่นมุกมาหากูแล้วมันก็ฮือใส่กูไอ้สัตว์
มึงพูดเองว่า คอนอะไร
มึงก็คอนหวันดิ
อ๋อคอนโดได้ไหม
เฮ้ย ได
เฮ้ย้
คอนอะไรนะคอนอะไรขออีกที
คอนโด
โอเคอะ เอาไฟติดมืออะ
คอนหวัน โอ้ยดาบกูไม่ใช่ไฟ
ชูมือไหมอะแปลงร่างเหรอ
กูไม่รู้ไอ้เหี้ยอุลตร้าแมน
สเต็ปไลท์ช็อตของกูไม่เป็นรองใคร ไม่ให้สัตว์ อันตีใส่แม่ง
เพื่ออะไร
กูโหดป่ะอาร์ม
โอ้ยเหี้ยกูกลัวเลยสะดุ้งนะเมื่อกี้
แม่งตลกเวลาใช่ไหม
มึงไม่ช่วยกูวะอาร์ม
เออเห็นปะ
teamwork OP เข้าใจป่ะ
เออเนี่ยแล้วก็ล้า
Socialcam ก็ขำยิบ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 
สอง คนพ่อขันยิบยิบ
เดี๋ยว
<laughs> วิ่งแล้วชิวชิว อูเซนโวยังยอมแพ้ มาสิ
กูวิ่งไม่ทันมึง
มาเอ้บลูไหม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 
มาเลย
บลูไหมบลูบลูไหมบลูสตัน Stand This is Sparta
This is Sparta!
โอ้ยไม่ทันว่ะ
มึงเหงาแน่
เป็นแข่งกูเปล่าสัตว์ ห้ามกด skill ผิดนะ
อะไรอาร์ม ไออาร์มอะไรอาร์ม
กูเห็น กูโดดแล้วฮัลโหล
ไม่โดนใครเลย
เอาเข้าเลยกูโดดแล้วโหลดฮัลโหล one two three
ปัง
คนล้านเลยสัตว์
ตายเด็ดไม่มีมานาโอ้
เฮียเด็กคำโย สัตว์
<laughs>
สัตว์
เอ้ยเนี่ย
เฮีย กะ
อุ้ยต้น
ดุงดุง ทำไมมึงร้ายจังวะต้ออาร์มโอ้
โอ้ดังเหนือทั้งนั้นเลยเมื่อกี้
ให้ไปเลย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 เข้าไปต้นเข้าไปเข้าไปเข้าไป ฮ่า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  ฮ่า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  ฮ่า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  เยี่ยมกลางวง โอ้โห
I can't begin to explain how we disassemble.